ไอเพียวฉันขอโทษสิวแกเต็มหน้าเลยอ่ะ นี่แกเราหาหมอแบบง่ายมาก คือเราสามารถหาหมอได้จากหน้ามือถืออะ
อะไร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 อะ
ไอเพียวฉันขอโทษสิวแกเต็มหน้าเลยอ่ะ
ดูสิ
แกคือเรื่องเกิดจากว่าฉันอะให้ชีลองครีม เพราะว่าตอนเนี้ยคือลูกค้าเข้าเยอะมากแล้วลองไม่ทัน แต่ต้องให้คนอื่นลองเนี่ย ให้ทีมงานทุกคนลองสรุปหวยออกเยเพียวจ้า สิวช้ำ
แล้วทั้งสิวทั้งรอยดำอ่ะ
ชีบอกว่าตอนแรกอ่ะ ชีแบบคิดว่าเป็นเกิดจากกิน กินส้มตำแล้วมันไหลมาโดนคางอะไรอย่างเงี้ยสิวก็เลย่ขึ้น
ใช
แต่ว่าสรุปคือไม่ใช่ หลังจากที่เราหาหมอผิวหนังกันแล้วนะคะ หมอสรุปได้ใจความว่าแพ้ครีม
แผลครีม คือเป็นหนูทดลองเกิน แต่ไม่เป็นไรนะชอบของฟรี
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าฉันอะรักษาให้ชีจนเสร็จนะคะ ก็คือเรารักษากันในแอป ลำปะเออ เป็น beauty blogger เขาไม่ต้องไปหาหมอให้เสียเวลาค่ะ แอปนี้จ้ะ SkinX
ว้าวแรง
โหลดได้เลย แล้วก็เดี๋ยวแกหาหมอปรึกษาหมอ
ได
แล้วก็รักษาตามขั้นตอนของหมอดู
้
ฉันอยากรู้เหมือนกันว่ามันหายจริงหรือเปล่า
หนูก็อยากหายแล้วตอนนี้
อ่ะป่าป่าป่าหาหมอหาหมอ
หาหมอ
แอป SkinX เป็นแพลตฟอร์มรวมแพทย์ผิวหนังกว่า สองร้อย คน จากโรงพยาบาลคลินิกผิวหนังกว่า สามร้อย ที่ ความร่วมมือของ Digital Health Venture บริษัทในเครือโรงพยาบาลสมิติเวชร่วมกับ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ บริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ นำทีมบริหารโดยหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการ รุจิพัฒนกุลคือวิธีการใช้บริการของเขาเนี่ยก็คือเราอะสามารถพบแพทย์ผ่านวิดีโอคอลหรือแชทได้ทุกวัน แล้วก็สามารถหาซื้อยานะคะ Skin X Store นะ ผ่านเภสัชพร้อมให้คำปรึกษาทุกวัน แล้วคือมาส่งถึงที่นะคะ คลินิกส่วนใหญ่เนี่ย SkinX จะคัดมาให้แล้วว่าไว้ใจได้นะคะ แล้วก็จะมีหมอประจำคลินิกนะ แถมดีลช่วงโปรโมชั่นก็คือแบบราคาดีมากทุกคน ใครที่ลองหาครั้งแรกอะเลือกหมอไม่ถูกอะเขาจะมีจัดหมวดหมู่ด้วยนะทุกคน ก็คือจะมีเป็น SkinX Award นะ สามารถเลือกได้จาก SkinX Award สองพันยี่สิบสอง เพราะว่ายังไม่ถึง SkinX Award สองพันยี่สิบสามไง มันอยู่ สองพันยี่สิบสอง อยู่นะคะ คือหมวดหมู่ทั้งหมดของ Award จะมี สาม สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอผิวหนังนะคะ สอง คลินิก สาม สกินแคร์นะคะ คือเขาจะคัดเลือกจาก Data ผู้ใช้จริงในแอปนะคะ โดยตัดสินจากข้อมูล Data ผู้ใช้แอปพลิเคชัน SkinX นะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ รวมถึงจำนวนเคสคำปรึกษาเรตติ้ง แล้วก็รีวิว จำนวนการขายได้สำหรับรางวัลยืนหนึ่ง เรื่องดีลคลินิกและสกินแคร์นะคะ ก็คือใครที่เลือกหมอไม่ถูกก็ลองเลือกจากรางวัลนี้ได้ นี่แกเราหาหมอแบบง่ายมาก เราคือแบบไม่ต้องเดินออกจากบ้านด้วยซ้ำอ่ะ นี่ค่ะแอป
ไหน
SkinX อันนี้ ก็คือกดเข้าไปเลยสีสวยมาก แล้วพอเสร็จปุ๊บขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหม เราก็จะมีโปรโมชั่นนิดหน่อย เราก็กดปิดไป นี่ค่ะหน้าต่างนี้เลยพบแพทย์ พบแพทย์เสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องสิว เราก็กดไปที่สิว
สิว
เสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกแพทย์ได้เลย แกจะเอาแพทย์หล่อแพทย์สวยแพทย์ แพทย์ไหนได้เลย คือเขาเรียงมาให้เลย
อุ้ยเขามีดาวด้วยนะ
เขามีดาวด้วย ใช่ ก็คือมีรีวิวการพบแพทย์นั่นเอง
จากอันดับ
เอาคนนี้เลยไหมเพียว
เอาหล่อๆอะ
รีวิว เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เคส
คืออยากหายด้วยแต่อยากเป็นด้วยนะจะได้ปรึกษาหมอบ่อยๆไง
เอออ่ะ อ่ะเสร็จแล้วทีเนี้ยแกก็กรอกระบุอาการแล้วพบแพทย์ทันที แกก็กรอก อุ๊ย แกเพศชายเหรอ
ใช่พี่สาวอย่าไปบอกใครนะแม่หนูยังไม่รู้เลยคือปัญหาคือเป็นสิว
เหมือนผู้หญิงมาก
และโสด
เออ บอกหมอมาอย่างงี้
เหงามากเลยค่ะคุณหมอ
จบ
แพ้ยาไหมไม่แพ้โรคประจำตัวสวยเกิน
มันเขียนอย่างนั้นจริงๆ
โรคประจำตัวสวยเกินไปโอ้ยเขามีให้ส่งรูปด้วยปัญหา
เออ ส่งไป
อุ้ยแอปเขาขึ้นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย มันเป็นสิวจริงอะ สิวที่คางอะ เออ แล้วก็มีด้านข้าง
อุ้ยหนูอุ้ยอุ้ยข้างไหน
อุ้ยดีอะ อีกข้างหนึ่ง อุ้ยดีนะเนี่ย พูดก็พูด
อ๋อเขามีแบบแชทกับคอเลย
พอเลยได้
คืออยากเจอคุณหมอ
แก้เหงา
ไม่มีฟิลเตอร์ให้อุ้ยคุณหมอมาแล้วเหลืออีกหนึ่งคิว
อุ๊ย หนึ่ง อ๋อ คือมันรอคิวได้จากตรงนี้เลย
ใช่เขาแจ้งเลยว่าหนึ่งคิว
แบบล้ำแบบใหม่แบบสับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณหมอเห็นว่าโสดปุ๊บอาจจะรับเลยรันคิวให้
เออ ก็อาจจะเป็นแก แต่ว่าพอเขาเห็นเพศชาย
งงอยู่เขาแบบตอนแรกเขาจะสับสนก่อน
<laughs>
อุ๊ยหนึ่งเลยคือกรอกผิดหรือเปล่าเพราะสวยด้วยแต่พอคุณหมอดูรูปสดปุ๊บอ๋อผู้ชาย
เออเออ จบ
อุ๊ยแต่เขาบอกราคาด้วยเลยอะสามร้อยบาทจริง
เออ จริงเหรอ
ใช่สามร้อยบาทสิบห้านาที
อุ้ยสิบห้านาที ลดอะ แกไม่เสียเวลาแล้วว่า แล้วบางทีมันฉุกเฉินนึกออกปะเป็นแล้วอยากหายตอนนี้อะ
บอกชื่อแพทย์พร้อมโรงพยาบาลที่เขาอยู่ด้วยมาแล้วมาแล้วคุณหมอมาแล้วค่ะคือพี่นุ่นแอบไปเข้าห้องน้ำนะแป๊บหนึ่งขอปรึกษาเอง
Come over. Don't fight how you really feel.
นี่นะคะหลังจากที่โทรปรึกษาคุณหมอมาคุณหมอก็ส่งยามาให้ด้วยค่ะแกมีทั้งยาแต้มสิวแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะแกฉันจะหายแล้วมาใช้กันเลยคือขอใช้ตัวลดริ้วรอยนะคะเพราะว่าสิวไม่ค่อยมีละแกะออกไปหมดแล้วอีดอกบีบลงไปเลยนี่แล้วก็แต้มคือฉันเช็ดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคือรอยต้องหายนะคะนี่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะทุกคนค่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
All I really need's a little motivation to pull you from the other side. What I need to show you is my obligation. How much longer can you hide? You can try and push away from me.
สรุปนะคะ ยายเพียวก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยสะดวกแบบนี้เลย คือเราสามารถหาหมอได้จากหน้ามือถืออะทุกคนแบบมันเวอร์ มันจึ้งแบบ แล้วหายจริงไม่จกตา ถ้าใครที่สมมติว่าเป็นผิวหนังบ่อยๆ หรือมีปัญหาเรื่องผิวอยากปรึกษาแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำ SkinX ไว้ในอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งทางเลือกในการไปหาหมอเนาะ เพราะว่านุ่นรู้สึกว่าแบบรถลาเดี๋ยวนี้คือเดินทางลำบากมากนะคะ รถแบบขับ รถแบบขับ คือออกไปอ่ะก็รู้สึกหงุดหงิดเสียสุขภาพจิตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางเนี้ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยทั้งสำหรับคนที่ไม่มีเวลา แล้วก็คนที่ไม่อยากออกจากบ้านแบบนุ่นนะคะ แล้วก็มีเรื่องปัญหารถติด เรื่องค่าใช้จ่ายการเดินทางอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือลดลงไปได้เยอะเลยนะคะสำหรับแอป SkinX อย่าลืมโหลดกันมาไว้ทุกคน ไม่ต้องรอให้เป็นก่อนแล้วค่อยโหลด โหลดได้เลยนะคะ แบบคิดซะว่าเป็นแอปที่แบบจำเป็นจะต้องมีติดเครื่องนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าแอปเนี้ยคือเขาเป็นแบบเซลล์ขายยาอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเรามีให้เลือกสองแบบด้วยตามความสมัครใจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะปรึกษาหมออย่างเดียวหรือว่าจะรับยาด้วย คือจริงๆแล้วอ่ะเป็นปรึกษาแพทย์อย่างเดียวก็ได้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำมากนะคะ ราคาหลักร้อยในการปรึกษาแพทย์เนาะ ถ้าสมมติว่าไม่รวมยานะคะ ก็สามารถหาหมอได้นะคะ เดี๋ยวนี้คือแบบง่ายอะไรก็ง่ายไปหมด ฉันถูกใจ ฉันถูกใจสิ่งนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ป้ายยาทุกคนเสร็จละ เออ ฉันก็โหลดแล้วจ้า ไม่ต้องถามว่าพี่นุ่นโหลดหรือยังนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ อยากให้นุ่นกับเพียวเนี่ยมาแต่งหน้าทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยคลิปเนี่ยคนดูน้อยมาก กลับมาเถอะทุกคนกลับมาจ้ากลับมาก่อน กลับมาก่อนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปของกิน TikTok อี พี สอง กำลังจะมานะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย